สวัสดีค่ะ กระแสข่าวดังมาแล้วค่ะ เอฟ ทักษอรหลุดโป๊ะทดลองเป็นแฟนกับหนุ่มคนนี้ครั้งแรกในชีวิต ถูกจับตาในเรื่องความรักเรื่อยๆสำหรับแม่ม่ายสาวเนื้อหอมอย่างเอฟ ทักษอรก่อนหน้านี้ถูกจิ้นกับโยงสองหนุ่มฮอตอย่างนายพิธาลิ้มเจริญรัตน์และนนกุลหรือนนชานนท์สันติธารากุลล่าสุดในรายการเติ้ลรู้โลกรู้แม่แอฟเป็นแขกรับเชิญและเผยเรื่องที่หลายคนไม่รู้ว่าเธอนั้นเคยทำเวิร์กช็อปทดลองเป็นแฟนกับเอฟ ทักษอรก่อนจะร่วมงานในละครเรื่องหารักฉันด้วยใจเธอโดยทางด้านแม่แอฟเผยว่าทดลองเป็นแฟนกันทางโทรศัพท์วันละ 15 ถึง 30 นาที ช่วงนั้นเขาไม่สบายตอนที่แอฟไม่สบาย นนกุลของเวิร์กช็อปเขาส่งของเยี่ยมมาครั้งแรกในชีวิตที่ทำอะไรได้แบบนี้เขาเขียนมาแบบเด็กเนิร์ดจะทำตัวแบบนี้แบบนี้เขียนหนังสือเหมือนคำเตือนในการใช้ยาเลยเขากลัวเราไม่สบายเราไม่กล้าที่จะตอบเลยว่าพอดียังเจ็บคออยู่เราก็เขินนะเราเล่นไม่เป็นพอวันต่อมาเราอาจจะเจอหรือเราต้องทำอะไรใหม่ๆบ้างลองเปิดใจกับคนรุ่นใหม่เขาจับเวลาด้วยนะ15 นาทีเป๊ะเลยตอนนั้นเราพูดคุยเรื่อง character ในละครเลยไม่บอกคิดถึงจะอารมณ์แกล้งกูหรืออะไรแบบนี้รอลุ้นตอนละคร on air กันนะคะว่าจะตลกหรือน่ารักกันแค่ไหนขอบคุณแหล่งข่าวจาก Entertain Tini ขอบคุณเพื่อนๆที่เข้ามารับชมรับฟังกระแสข่าวดัง ฝากกดไลค์กดแชร์เป็นกำลังใจให้ด้วยนะคะ ขอบคุณค่ะ